สวัสดีค่ะ พิมรี่พาชมนะคะ วันนี้จะมาแจกโค้ดฟรีนะคะ เกม Rent Please Landlord Sim นะคะ หรือว่าเป็นเกมที่บริหารพวกห้องเช่าคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็คือบริหารอสังหาริมทรัพย์นะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเลเวลเนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยค่ะ เขาจะตันอยู่ที่เลเวล ยี่สิบแปด นะ ซึ่งจะอัปเดต patch ใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ก่อนคริสต์มาสนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ พิมเองเนี่ยก็เล่นได้ถึงที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าพิมเนี่ยจะเล่นแบบไม่รีบร้อนนะคะ พิมจะค่อยๆอัพชั้นไปทีละชั้นค่ะ ซึ่งคอนโดอันนี้เนี่ย คอนโดใหญ่สุดของเขาเนี่ยจะมี สิบ ชั้นใช่ไหมคะ เอ่อ แต่ละชั้นเนี่ยจะใช้เงินอัพเฟอร์นิเจอร์ทั้งฟลอร์เนี่ยของของชั้นหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งพิมพ์ก็ค่อยๆอัพไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกดทำตาม quest อย่างเงี้ยค่ะ quest มันก็จะกระโดดไปมาค่ะ อัพห้องชั้นห้า อัพห้องชั้นหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระโดดไปมา ซึ่งพิมพ์ว่าพิมพ์งงอะค่ะ พิมพ์ก็เลยอัพทีละชั้นไปเลย แล้วก็เวลมันก็จะขึ้นปรึ๊ดเดียวทีเดียวเมื่อเราได้อัพครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกห้องแล้วก็ทุกชั้นนะคะ นี่ไงคะ เป็นไงคะ ความไฮโซของเมืองนี้นะคะ มีที่ดูหนังแบบนี้ด้วยนะคะ นั่งกันแบบว่ารับลมนะคะ open เลยนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ เมืองคนรวยค่ะ เมืองนี้นะคะ สำหรับคุณลุงนะคะ ที่มีหนวดมุมขวามือข้างบนที่เด้งเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นคุณลุงที่เป็นความหวังของเรามากเลยค่ะ เพราะว่าลุงมาทีไรเราจะได้เงินทุกทีเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขยันกดคุณลุงหน่อยนะ เราจะได้มีเงินเยอะๆเพื่อมาอัพเมืองของเราเวลจะได้ขึ้นเร็วๆค่ะ และแน่นอนค่ะ เมืองของเรานะคะ ก็ต้องใช้ทั้งน้ำแล้วก็ไฟนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำนะคะ ที่รองรับเพียงพอนะคะ คือการเล่นนะคะ เวลาเราอัพ เอ่อ บ้านหรือว่าคอนโดเพิ่มขึ้นไปห้องเยอะๆ หรือว่าปริมาณเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะใช้ไฟและน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ เราจำเป็นจะต้องมาอัพตัวหม้อแปลงไฟใหญ่นะคะ สามตัวตรงนี้นะคะ ให้มันเต็มขีดจำกัดของมันนะคะ แล้วก็ต้องคอยกดบำรุงระบบรักษานะคะ โดยใช้เงินนะ ก็คือต้องคอยกดอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เมืองเราเนี่ยไฟตกนะคะ ไฟไม่พอใช้ แล้วก็ไฟดับทั้งเมืองได้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายแบบแดงๆอะค่ะ มุมซ้ายของของจอเกมเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไฟมันไม่พออะค่ะ อย่างอันนี้นะคะของพิมพ์อัพเต็มครบหมดแล้วนะคะ ทั้งสามหม้อแปลงไฟเลยนะคะ แล้วก็ระบบน้ำก็อัพเต็มสูงสุดขีดสูงสุดหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมืองก็คือยังไม่ติดลบไฟแล้วก็ไม่ติดลบน้ำค่ะ และวิธีที่จะได้เงินเร็วนะคะ ก็คือพิมพ์เนี่ยจะชอบกดตรงปุ่มเขียวๆเนี่ยค่ะ ตรงกลางข้างล่างเนี่ยนะคะ เพื่อเร่งเวลาเขาค่ะ พอเวลาเขาหมดวันไวๆเนี่ยเราก็จะได้เงินมาไวขึ้นค่ะ แล้วก็กดคุณลุงไปด้วยค่ะ เราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เลยทำให้พิมพ์เนี่ยเวลขึ้นไวนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยขยันกดตรงข้างล่างด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าเอ่อได้ไวมากๆเลยค่ะ เงินแบบขึ้นปุ๊ดปาดเลยค่ะ นี่นะคะ ปุ่มเขียวข้างล่างจอนะคะ ตรงกลางเนี่ยนะคะ ที่เป็น อ่า สาร speed up เนี่ยนะคะ กดไปเลยค่ะ มันจะมีเสียงอย่างนี้นะคะ แถบเขียวๆหมดเมื่อไหร่ เราก็กดดู ad โฆษณาเพิ่มนะคะ เพื่อเหมือนรีเขาอะค่ะ เพื่อจะได้กดต่อได้ค่ะ สำหรับโค้ดนะคะ วันนี้พิมพ์ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลายโค้ดมากๆเลยค่ะ บางโค้ดเนี่ยอาจจะเติมไม่ได้บ้างนะคะ เอ่อ ถ้าอย่างไรเนี่ยลองกดดูก่อนนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ปล่อยให้เราแบบกดเติมได้ บางครั้งเขาก็ปิดอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์เคยลองแล้วนะคะ ถ้ายังไงกดไปเลย แล้วก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปติดตามโค้ดใหม่ๆที่หน้าเพจกันนะคะ และในวันนี้ค่ะ โค้ดทั้งหมดนะคะของเกมนะคะ ที่เขาเคยแจกมานะ ก็อยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างไรเพื่อนๆลองนำไปเติมดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวหลังอัปเดตเนี่ยค่ะ คิดว่าก็จะมีโค้ดใหม่ๆมาอีกนะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามหน้าเพจนะ เขาจะมีแจกโค้ดอยู่เรื่อยๆค่ะ หรือในกลุ่มที่เป็นกลุ่มของเกมนี้นะคะ วันนี้นะคะ พิมพ์ขอลาไปก่อนนะ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ให้พิมพ์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ